นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะครับเป็นนกในกลุ่มนกนางแอ่นเทียมนะครับซึ่งทั่วโลกมีแค่2ชนิดเท่านั้นนะครับ นอกจากชนิดที่พบในประเทศไทยแล้วอีกชนิดหนึ่งก็คือนกนางแอ่นเทียมคองโกนะครับที่พบในแอฟริกา สำหรับนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะครับมีความสำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นนกชนิดเดียวนะครับในตอนนี้ที่พบ และตั้งชื่อโดยนักสัตวศาสตร์ชาวไทยนั่นก็คือคุณกิติทองลงยานะครับคุณกิติทองลงยาเนี่ยไปทำโครงการเก็บสำรวจพวกตัวอย่างปรสิตของนกนะครับที่พบบริเวณบึงบรเพชรก็มีชาวบ้าน จับตัวอย่างนกเนี่ยมาให้นะครับแล้วคุณกิติทองลงยาเนี่ยก็เห็นว่านกชนิดนี้มีความแปลกนะครับก็เลยเอามาศึกษาเพิ่มเติมจนทราบว่านกชนิดนี้เป็น นกชนิดใหม่ของโลกที่ไม่เคยพบที่ใดมาก่อนคุณกิติเนี่ยก็ได้ขอพระราชทานชื่อนะครับของสมเด็จพระเทพ ในขณะนั้นนะครับมาตั้งชื่อเป็นนก ชนิดนี้นะครับเพราะว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยทรงเป็นเชื้อพระวงศ์ที่สนใจทางด้านธรรมชาติวิทยาของประเทศไทยนกชนิดนี้ก็เลยได้ชื่อว่าซูโดชิริดอนนะครับซิลินทาเล่นะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระเทพนะครับ สำหรับนกชนิดนี้นะครับถือว่าเป็นนกที่ยังลึกลับที่สุดชนิดหนึ่งของโลกนะครับสาเหตุก็เพราะว่าตั้งแต่สมัยที่คุณกิติ ค้นพบเนี่ยนะครับก็แทบจะยังไม่เคยมี การพบเห็นอีกเลยนะครับอาจจะมีรายงานที่พอจะเชื่อถือได้ประมาณปี 2520 กับ 2523 นะครับที่พบนกหากินอยู่บริเวณไม่ไกลจากบึงบรเพชรนะครับทำให้นักปักษีวิทยาทั่วโลกเนี่ยก็สนใจที่จะติดตามหานกชนิดนี้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ สำหรับตัวอย่างชุดนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เรียกได้ว่าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้นะครับเนื่องจากนกชนิดนี้พบเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวแล้วก็มีตัวอย่างเหลืออยู่เพียงแค่5ตัวในพิพิธภัณฑ์ของประเทศไทยแล้วก็ถูกเก็บในพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศอีก4ตัวนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเนี่ยมีความแตกต่างจากนกนางแอ่นชนิดอื่นๆนั่นก็คือมีหัวที่ค่อนข้างโตนะครับแล้วก็มีปากที่กว้างนะครับแต่ที่โดดเด่นจริงๆก็คือดวงตาของเขาที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็มีวงสีขาวล้อมรอบซึ่งทำให้ชาวบ้านนะครับที่พบเห็นในสมัยก่อนเนี่ยเรียกนกชนิดนี้ว่านกตาพองถ้านกที่โตเต็มวัยแล้วเนี่ยจะเป็นตัวสีดำๆนะครับอาจจะมีเหลือบสีน้ำเงินนิดหน่อยแล้วก็มีติ่งหางที่เป็นคล้ายๆเส้นผมนะครับยื่นออกมาจากปลายหางอีก2เส้นก็อยากจะฝากสำหรับคนที่สนใจเรื่องนกซึ่งนักดูนกในประเทศไทยมีจำนวนมากนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้เห็นนกชนิดนี้นะครับก็อยากจะให้ช่วยกันเก็บข้อมูลนะครับหรือสำรวจในพื้นที่ที่ อาจจะเจอนกชนิดนี้ได้เนี่ยและถ้าเกิดพบเห็นจริงๆนะครับก็ช่วยรายงานกันเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับหรือว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าข้อมูลของนกชนิดนี้แทบจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมานานแล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดพบจริงๆเนี่ยนกชนิดนี้จะได้ไม่เป็นนกที่ลึกลับ อีกต่อไป